เริ่มละเริ่มขยับมา น้องพี่ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องห้ามนะ เดี๋ยวลองดู ว้าว คุณแม่เข้ามาแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดคุณแม่วาสนาค่ะ เย้นะคะ คุณแม่เข้ามาแล้วนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่อ้าวจิกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายบัวลอยเอาเป่าเค้กให้คุณแม่หน่อยไอ้แก้โป้งหนูว่าปังแก้โป้งมันเนี่ย อ่าคุณแม่วาสนานะคะ วันนี้วันเกิดคุณแม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมีช้างชาวช้างมาร่วมอวยพรวันเกิดนะคะ ให้คุณแม่วาสนานะคะเออไอจุมวดปลายไอเราจะเลยไอเราจะเลย แล้วก็ป้ามันเนี่ยแล้วก็ นะยายมาเป่าเค้กให้คุณแม่หน่อยยายนะคะ วันนี้วันนี้ยายบัวลอยนะคะ คุณแม่จ๋าตั้งใจนะคะ มาแกะข้าวโพดให้หน่อยหน่อยไปแล้วนะคะ มาอวยพรให้คุณแม่นะคะ แม่จ๋าวันนี้วันเกิดคุณแม่วาสนานะคะ
ในเทียนดิ
เทียนอยู่นี่
ก็กระไดก็ไฟเช็ค อู้แตงโมสวยมากเลยแม่ งามงาม
อ่าร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้คุณแม่ยายมาแล้วยายนะคะ มีกี่เชือกคะวันนี้มีทั้งหมดหกเชือกนะคะ แต่ว่ามีหลายบ้านเลยวันควานยี่สิบกว่าบ้านเหมือนเดิมนะคะ พูดสวยเหรอใช่จ้ะพวกเราพูดสวยกันนะคะ อ่าคุณยายอ่าไปทางนู้นให้ยายเป่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปอ่ะทุกคนร้องเพลงเด้อตาสมนึกไปไหนหยุดร้องเพลงอ่ะแม่ยังให้ถ่ายคลิป อ่านำทีมโดยอาสมนึกร้องเพลง Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่วาสนานะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยมีคะแนนล้นเหลือนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่เข้ามาเมตตาพวกเราชาวช้างมาโดยตลอดนะคะ บุญหนุนนำสุขภาพแข็งแรงรวยรวยปังๆนะคะ คุณแม่วาสนานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ แม่จ๋าสุขสันต์วันเกิดค่ะ อ่านะคะ วันนี้นะคะ ยายบัวลอยนะคะ มาเป่าอวยพรให้คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณแม่วาสนานะคะ สุขสันต์วันเกิดจ้าคุณแม่จ๋านะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเหมือนปู่ของเรานะคะ คุณแม่จ๋าสุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่รวยรวยปังปังมีคะแนนล้นเหลือนะคะ ยายมางานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ มารอนะคะ เป่าเค้กสาธุสาธุสาธุค่ะ วันนี้มากันนะคะ แม่จ๋าหกเชือกนะคะ มียายบัวลอย มีกั่นเกลา มีแสนดี แล้วก็มีปู่นะคะ มีโดโด มีบุญเหลือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเชือกนะคะ แม่จ๋า เมื่อกี้เมื่อกี้กิ๊กกิ๊กอะไรไปบ้างเมื่อกี้ข้าวโพดหนึ่งใช่ไหมข้าวโพดหนึ่งแก้วสองเหรอ อ๋อแก้วสองแล้วแก้วสองโพดหนึ่งนะคะ คุณยายน่ารักตลอดใช่ค่ะคุณแม่ วันนี้คุณยายมานะคะ มารออวยพรให้คุณแม่วาสนา แจกแจกผลไม้หน้าร้านคนละสองถุงเย้ขอบพระคุณค่ะ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้ แม่จ๋าเอาเฉพาะช้างใช่ไหมให้เฉพาะช้างใช่ไหมว้าคุณยายบัวลอยคนสวยใช่ค่ะคุณแม่ เฉพาะช้างใช่ไหมคะคุณแม่ เฉพาะช้างหกเชือกใช่ไหมหรือว่าทั้งหมด อะไรก็ได้ หมดเลยมา อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกันเกล้าเดี๋ยวลูกเดี๋ย
ให้ให้บุญต่อ
วเดี๋ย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 วก่อนลูกเอาเอาไปเลยเอาไปเลยกันเกล้าเอาสองถุงเอาเชือกละสองถุงก่อนอ่ะเดี๋ยวรอคุณแม่กัน
เอา
คุณยายพุงตึงแล้ว
เอ้
เดี๋ยวเด้อจัด เออเชือกละสองเดี๋ยวนะ
เออ เดี๋ยวละเพื่อนอนไม่ไปไปจุกเลย
เชือกละสองอ่ะเอาหน้าร้านก่อนโอเคค่ะคุณแม่เชือกละสองถุงโอเค อาจารย์วันเกิดนะคะ
อ่าพี่เนี่ยจุกกันเราเราเนาะก่อนฟังเลย
กราบขอบพระคุณค่ะ เชือกละสองเชือกละสองอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรอ่ะโดโดเอาสองร้อยปู่เอาสองร้อยยายบัวลอยก็สองร้อยอ่า แล้วก็บุญเหลือกี่ร้อยบุญเหลือเอาถุงไหนเอาอะไรกล้วยเอาบุญเหลือก็สองร้อยอะไรก็ได้แล้วแต่
เอาไปสกุลไอ้จีแล้วเออไอ้ที่อ่ะ
กินค่ะคุณแม่ สรุปว่าแสนดีเอาอะไร แตงโมสองนอกจากนอกจากกันเกลาเอาข้าวโพดสองเนาะนอกนั้นอย่างละสองร้อยนอกจากกันเกลาสามร้อย
ไอ้ว่าเพิ่มซักไอ้ว่า
หนึ่งร้อยได้กี่ถุงนะคะ ถุงละหนึ่งร้อยค่ะคุณแม่เนี่ยกล้วยก็ถุงละร้อย
และไอ้จีน่า
ห้าหวี อันนี้ก็หนึ่งร้อยนี่ก็หนึ่งร้อยยาก็ห้ามัดหนึ่งร้อยกินค่ะคุณแม่ ทุกคนเอาถุงละร้อยหมดยกเว้นกันเกลานะคะข้าวโพดร้อยห้าสิบสองถุง นะคะ คุณแม่วาสนา
ไปนอนนะลงไปหมู
สาวกันเกลาจิกพิเศษหน่อยนะแม่จิกของแพงจิกข้าวโพด <laughs> นางจิกข้าวโพด
เรื่องตั้ง รัศมีไปบึ้ง
กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ลูกค้า วี ไอ พี ใช่แล้ว
แม่โยมีรัศมี
ขอบคุณคุณยายบัวลอยคนสวยนะคะ มานะคะ มารออวยพรให้คุณแม่ก็เลยรุ่นว่าเอ๊ะคุณแม่จะเข้ามาไหมนะวันนี้นะคะ ใช่ค่ะคุณแม่อำไพนะคะ
เป็นไปไปหมดทุกท่าน